สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่Anwa Konlor Kontay Channel นะครับ วันนี้เราจะไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 นะครับ เราตั้งชื่อแล้วว่าวัยรุ่นไฟเซอร์วันนี้คือ part ที่ 2 นะครับ วันนี้เราต้องเตรียมบัตรประชาชน ใบนัด แล้วก็ปากกานะครับ ชุดสุภาพเนี่ยเห็นไหมสุภาพมากเลย จะเป็นยังไง ผมจะกลัวเข็มหรือเปล่าหรือปัดกันนี่นะฮะอ่ะ ไปดูเลยครับ let's go ตอนนี้นะครับ ผมกำลังจะออกจากบ้านไปวิทยาลัยไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 กันครับ โอ้ ไปเลยครับ let's go ตอนนี้เวลา7 โมงนิดๆนะฮะ วันนี้เราไปฉีดวัคซีนคิวผมประมาณ9:30นะครับ ก็จะหาเลนลงท้องก่อน ขนมทานมีสักหน่อย เดี๋ยวไปฉีดวัคซีนกัน โอ้ อีก2 ชั่วโมงเอง เร็วเนาะ มีมื้อเช้าครับ มีขนมเล็กๆน้อยๆนะฮะเติมพลังก่อนไปฉีดวัคซีนครับเอาสมุนไพรธรรมชาติด้วยตอนนี้7 โมงนิดๆนะฮะเนี่ย7 โมงนิดๆคิวผมประมาณ9:30นะฮะเดี๋ยวไปที่มันไหนก่อน ว่าเตรียมตัวยังไง หลังจากที่กรอกติ๊กว่าเราฉีดเข็ม2ครับมีเอกสารนะครับ เข็มที่2กรอกให้ละเอียด เดี๋ยวว่าดูผมไปวัดตรงนู้นเลยไปประมาณ9:30ตอนนี้ก็รอนะครับ รอ ตอนนี้จะ9 โมงแล้วนะครับ ก็ตอนนี้บัญชีกำลังเข้าฉีดวัคซีนก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็บัญชีกำลังทยอยฉีดวัคซีนนะครับเลขากำลังนั่งรอเป็นคิวที่2นะครับ เขาก็นะ ตอนนี้นะครับก็ เป็นแผนกไอที กำลังนั่งรอคิวนะครับ แล้วก็เลขากำลังนั่งรอคิวเพื่อจะฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับ ส่วนแผนกคอมก็ รอครับ รอต่อไปครับ คิวนี้9คือตอนนี้เพิ่งจะ9 โมงเช้านะครับ นี่ครับเขากำลังก็ เลขเบอร์โทรศัพท์นะฮะแล้วก็วันนี้ผมเดี๋ยวว่าทีเดียวเลย คุณกลัวเข็มไหมครับ กลัวเข็มไหมครับ นี่ครับพวกที่จะฉีดวัคซีนไฟเซอร์ก็รอหน่อยนะ นี่นะครับ มาดูเขากำลังตรวจวัดอุณหภูมินะครับสดๆครับ แยกตามห้องด้วยนะครับ 36.6
ชอบ
นี้เขากำลังรอฉีดวัคซีนนะฮะ ไฟเซอร์ เอาละครับ คุณกลัวเข็มไหม ไม่กลัวครับ ไม่กลัวกลัวไหมครับ ไม่กลัวใครกลัวเราป๊อตนะครับ กลัวไหมครับ กลัวไหมครับ กลัวไหมครับไม่กลัวกลัวไหมครับ กลัวไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่กลัวกลัวเข็มไหมครับ
กลัวครับ
ป๊อตนี่หว่า เข็มไหมครับ ไม่กลัวกลัวไหมครับเข็ม
กลัว
ไม่กลัวกลัวเข็มไหมครับ กลัวเข็มไหมครับไม่กลัวกลัวเข็มไหม น้องกลัวเข็มไหม
ไม่ครับ
ไม่กลัวกลัวไหมครับ
กลัวครับ
โอ้เศร้าเลยมีความกลัวเข็มมากน้อยขนาดไหนครับ
ไม่กลัวครับ
เพราะว่าอะไรครับทำไมถึงไม่กลัวครับ ไม่รู้
ไม่กลัวไม่กลัว
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
อ๋อไม่เจ็บสุดยอด เรามาดูเพื่อนๆกำลังกรอกประวัติแล้วก็ทุกสิ่งให้เสร็จนะครับ หลังจากที่ เรา บอกว่าเราเป็นโรคอะไรเราเป็นหอบหืดกับภูมิแพ้ คือแพ้ควันมาอย่างมากโดยเฉพาะควันมลพิษ คือแบบไม่ไหวจริงตอนนี้ บอกว่าหลังจากฉีดเข็มแล้วก็ปวดแขนชาๆหน่อย นะฮะก็เข็มสองจะเป็นยังไงไปดูกันเลย นี่ครับ บรรยากาศการฉีดไฟเซอร์นักเรียนเข็มที่2นะครับ
น้องชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อ Anwa ครับผม
อ๋อมีแบบว่าเซลฟี่ด้วย
เลยไม่กลัวอยู่แล้ว
โอ้ อะไรมาทางนี้
ครับผมโอเคครับ
เวลาเตะบอลกันเพื่อนเตะหน้าแข้งเจ็บกว่าจะไม่รู้
นะคะ
เออ
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย นี่ครับ บอกแล้ว ไม่เจ็บ ตอนนี้นะครับ เราสังเกตการณ์นะครับ เราฉีดประมาณ 10:05 นะครับ 10:15 นะฮะก็เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วครับในการฉีดวัคซีนนะฮะเนี่ย อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามนะคลิปลงวันศุกร์นะ 6 โมงเย็นนะฮะทาง YouTube ว่ากุโรเทศแล้วเจอกัน ไปละ จบอวสานวัยรุ่นไฟเซอร์ สวัสดี